สวัสดีครับคุณครูชวลิต กับผมนายอัครวินท์ อยู่สอาด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหก เลขที่ สิบสี่ ครับ วันนี้ผมได้นำเสนอชิ้นงานอินโฟกราฟิก หัวข้อเรื่องบ่อเกิดศาสนาครับ ศาสนามีมาอยู่บนโลกของมนุษย์อยู่ยาวนาน และมนุษย์มีคำถามว่าศาสนาเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร มีจุดประสงค์อะไร วันนี้ผมได้หาคำตอบและพร้อมที่จะนำเสนอแล้วครับ ข้อที่หนึ่ง ศาสนามาจากความกลัวของมนุษย์ มีการพยายามนำเสนอว่าศาสนาเกิดจากความกลัวของมนุษย์ ในยุคแรกมีความกลัวต่อเหตุการณ์ต่างๆตามธรรมชาติ เช่น แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ซึ่งความกลัวเหล่านี้ทำให้พวกเขาสร้างศาสนาขึ้นมา ข้อที่สอง คือผลของความโง่เขลา ความคลุมเครืออีกประการหนึ่งคือ ความโง่เขลาที่มนุษย์ไม่รู้ถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ทำให้พวกเขาคิดว่าเป็นจุดประสงค์ของพระเจ้า ยกตัวอย่างเช่น พวกเขาไม่รู้ว่าพายุคืออะไร ข้อที่สามครับ ศาสนามาจากความเชื่อผิดๆ นักทะขออภัยครับ นักสังคมศาสนามีความเชื่อว่าพระเจ้า ศาสนาเป็นผลมาจากประเพณีวัฒนธรรมเฉพาะของสังคมในยุคแรกเริ่ม ซึ่งรากฐานของมันมาจากความเชื่อผิดๆ หรือการบิดเบือนของมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น มนุษย์พูดกันอยู่ทุกวันว่าศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีครับ ข้อที่สี่ ศาสนาคือผลจากเศรษฐกิจ เมื่อ สองถึงสาม ทศวรรษก่อนหน้า มีการนำเสนอทฤษฎีนี้ขึ้นว่าศาสนาเกิดมาจากเศรษฐกิจโดยกลุ่มมาร์กซิสต์ โดยพวกเขามีความเชื่อว่าศาสนาและพระเจ้าคือผลจากเศรษฐกิจจากบุคคลชั้นสูง ขอบคุณ ขอบคุณครับ ในวันนี้ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ